อิงฟ้านี่พ่อของไอ้ายพ่อ เพิ่งแผลอิงฟ้าได้พอ
คุณลุงหวัดดีจ้าคุณลุง
เออหวัดดีแม่หนู
ดีละ
อุ้ยเป็นจังไดมาจังไดเลือดไหลเต็มเลยนะ
อิงฟ้าตึกฟันค่ะ
เอ๊ะ เดี๋ยวก่อนแม่หนู แม่นแม่นเจ้าได้สอยเส้นนี้มาจากไสกันนี่เหรอ
อ๋อ ใส่ใส่เส้นนี่นะเป็นใส่แม่ของอิงฟ้าเองจ้าคุณลุง
ฮะ ใส่แม่อีแม่ของเจ้า ซื้อดวงเดือนแม่นบ่แม่หนู
ฮะ คุณลุงรู้จักซื้อแม่ของอิงฟ้า
ฮะ
ใช่ยอ
โอ้
เป็นไปบ่ได้
ย แขน
เป็นไปบ่ได้
โอ้ยก็ดีใจเนาะ
เฮาเสียเขาทั้งสองคนหัวจักกันบ่ได้โดยเด็ดขาด
ดีใจกับอิงฟ้าแน่ คุณลุง
นี่เงียบก่อนเจ้ามานี่เดี๋ยวนี้เอา
อ๋อ
ไป
อ๋อ
ไป
อ๋ออ๋อ
ลงจากขึ้นเฮาไป ให้ออกไปเดี๋ยวนี้ คนที่บ่หวังดีให้ฟ้าไปนอกไกลห่าง ให้นำทางเที่ยวยางออกจากเขตบ้านบ้านสถานนี้บ่รับเธอ ไปลงจากขึ้นเฮาไปเดี๋ยวนี้
ตกตะลึงทั้งยืนเสือ
เจ้าต้องเข้าใจเจ้าอยู่ซื่อ
ภาพที่พ่อได้ไล่เธอ สายตาเกือบ่อยาก
อ่าน มองนี่เป็นเฮือนซานเจ้าของบ้านได้ขับไล่ ผาหลวงเอ้ยมันสิเกิดเรื่องใหญ่ ให้ปล่อยไปอย่าอยู่สา ผู้หญิงบ้าอย่าห่วงน้ำเอ้ย นี่ละน้อง บ่ว่าจังใดก็ตาม เธอทั้งสองคนรีบใส่หัวลงจากขึ้นเข้าไปเดี๋ยวนี้ไป
คุณลุง
ไป
พอ ผมบ่เสือเลยว่า
โอ้ย
หมอพาเรื่องที่มักซอยเหลือชาวบ้านสิเปลี่ยนไป
แมนแมน
ผาหลวง
จรรยาบรรณของหมอมันหายไปใส่หมดเพราะ
ผาหลวง
โอ้มาหลวง
ยังตีลูก
มันมึงสิเว้าจังใดก็ตามแต่นะ กูหวังดีต่อมึงไป
ฟังดีไหมยัง
เธอรีบใส่หัวลงจากขึ้นเอาไปไป
ในเมื่อคุณลุงว่าให้อิงฟ้าอยู่ อิงฟ้าก็สิมาอยู่ต่อไป
ไป
ฟ้า
อิงฟ้าสิไปจากหมองนี้ อิงฟ้าลาก่อนผาหลวง
ไปรีบใส่หัวไป
อิงฟ้า
ไป
รอผ่านหลวงเนี่ย
เดี๋ยว เดี๋ยวก้อนผาหลวง
ไปรถละ
ฟังพอก้อนลูก
ผมมาฟัง
เขาเสียในเจ้าเดือดร้อน
ผมมาฟังผมมาฟัง
ไปรถ
ผาหลวง
อิงฟ้า
นั่นสมหนางว่าเห็นผู้ใดใส่สอยบ่ได้ด้าถ้าขึ้นบางงานเนี่ย
โต
คนสั้นเนาะ
เดือน ไอายต้องขอ